คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เคยตั้งคำถามกันไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ค่ะเมื่อตั้งใจจะปรับเปลี่ยนตนเอง เพราะอะไรคะจึงใช้วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีค่ะเป็นวันเริ่มต้นซึ่งจริงๆแล้วนะคะวันที่หนึ่งมกราคมหลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามันคือวันวันหนึ่งหรือเปล่าไม่ได้ต่างจากวันอื่นๆ แต่เพราะอะไรล่ะคนส่วนใหญ่อยากจะใช้วันวันนี้ค่ะเป็นวันที่ตั้งต้นกับการปรับเปลี่ยนตัวเองและรู้สึกว่าโอ้โหความตั้งใจแน่วแน่เนี่ยมันจะระเบิดได้ค่ะด้วยวันนี้จริงๆนะคะถ้าเราจะอธิบายค่ะปรากฏการณ์นี้นะคะทางด้านพฤติกรรมค่ะหรือว่าจากด้านจิตวิทยาเราจะอธิบายได้ว่าปรากฏการณ์ค่ะที่คนส่วนใหญ่ใช้วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเลยเนี่ยตั้งปณิธานปีใหม่เพราะว่าค่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นความสดค่ะของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ความเชื่อของคนเราค่ะมีความรู้สึกว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมมันคือวันท้ายค่ะถ้าจะนึกถึงนึกถึงใบไม้ร่วงนะคะใบสุดท้ายร่วงหล่นละและวันที่หนึ่งค่ะเหมือนกับใบไม้ผลิค่ะซึ่งกำลังจะเริ่มต้นมันเป็นความสดนะนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นการเริ่มต้นเชิงเวลานั่นเองนะคะ วันที่หนึ่งมกราคมค่ะจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากเลยและใครๆก็ทำกันค่ะมันมีในเรื่องของจิตวิทยากลุ่มด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อมองซ้ายมองขวาโอ้โห ทุกคนทำกันค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องของกลิ่นอายของโอกาสนะคะหรือว่าบรรยากาศที่หอมอบอวลด้วยการเริ่มต้นสิ่งดีๆทิ้งเรื่องเก่าเริ่มเรื่องใหม่กันนะคะนั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของวันแห่งการรีเซ็ตตนเองค่ะขีดเส้นแบ่งนะคะระหว่างช่วงเวลาในอดีตค่ะที่เป็นปีเก่านะคะกับช่วงเวลาที่เป็นอนาคตคือปีใหม่เราจะวัดกันที่เขาดาวค่ะหรือว่าเที่ยงคืนหรือยังนะที่เราเรียกว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะมันเหมือนกับเราเป็นการเปิดนะคะหนังสือหน้าใหม่หรือเปิดบัญชีทางจิตค่ะเป็นบัญชีใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อบอกกับตัวเองว่าตนเองในปัจจุบันนี้ฉันจะต่างจากตนเองในวันวาน ถามว่าแรงผลักค่ะถ้าเราทำการปรับเปลี่ยนในวันอื่นได้ไหมคำตอบคือได้สิคะได้แน่ๆเลยเพียงแค่ว่าบางทีค่ะพอไม่มีเทศกาลอะไรขึ้นมาคนเราเหมือนกับว่ามันไม่มีแรงจูงใจพอที่จะจุดประกายเพราะเราจะคิดว่าอืม มันก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งน่ะเพราะฉะนั้นสังเกตเรามักจะนำวันที่เป็นเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวันเกิดค่ะวันเกิดตัวเราวันเกิดลูกคนแรกวันเกิดของแฟนของคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือเป็นวันพิเศษค่ะเช่นวันพ่อวันแม่ในไทยเองใช่ไหมคะวันสำคัญทางศาสนาค่ะจะเป็นงดเหล้าเข้าพรรษามีเลยนะคะว่าเป็นสโลแกนค่ะหรือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติว่าอ่าพอจะเข้าพรรษาแล้วเราจะเริ่มต้นสิ่งดีๆหรือค่ะบางคนก็บอกว่าฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันคริสต์มาสค่ะพระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิดเพราะฉะนั้นฉันก็จะเกิดใหม่นะคะในพระเยซูเจ้าด้วยเหมือนกันเลยตั้งใจค่ะใช้วันคริสต์มาสเป็นวันเปลี่ยนแปลงตนเองค่ะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วค่ะจุดเริ่มต้นค่ะจะเป็นวันใดก็ได้ค่ะแต่พอมันเป็นวันพิเศษค่ะด้วยความเชื่อด้วยความคิดของเราค่ะมันก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่าอ้าวันนี้ฉันเริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆวันนี้ฉันเริ่มด้วยจิตใจที่ดีเพราะฉะนั้นฉันพร้อมแล้วนะที่จะเริ่มพฤติกรรมใหม่แทนที่พฤติกรรมเก่านั่นเองนะคะ คลิปหน้าค่ะจะมาอธิบายกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นค่ะของธรรมเนียมการตั้งปณิธานปีใหม่ค่ะถ้าอธิบายทางวัฒนธรรมแล้วทางประวัติศาสตร์แล้วนะคะมันเริ่มต้นจากตรงไหนค่ะเพื่ออย่างน้อยๆนะคะเราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยค่ะและทุกๆครั้งของการตั้งปณิธานค่ะจะได้รู้ว่าอ้อในปีใหม่ที่เราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่มันมีที่มาที่ไปนะคะประวัติศาสตร์ตรงนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่กี่ปีมาแล้วนะคะและมีเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ